ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมานะคะพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการแล้วก็ทางเจ้าของกิจการรวมถึงหน่วยงานภาคเอกชนในจังหวัดนครราชสีมาก็ได้ร่วมกันหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจหลังจากที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ค่ะ โดยที่ห้องประชุมสำนักงานคลังจังหวัดนครราชสีมาภายในศาลากลางจังหวัดนครราชสีมานายวิเชียรจันทรโณทัยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเป็นประธานพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและตัวแทนภาคเอกชนในจังหวัดนครราชสีมาร่วมกันหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจในจังหวัดนครราชสีมาจากผลกระทบของการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ค่ะ
หลังจากที่ภาคเอกชนได้จัดเสวนาปัญหาเศรษฐกิจท้องถิ่นโดยคนท้องถิ่นเพื่อคนท้องถิ่นขึ้นมา2 ครั้งเพื่อรับฟังปัญหาต่างๆจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ทำให้เศรษฐกิจทั่วโลกได้รับผลกระทบค่ะโดยจังหวัดนครราชสีมาไม่พบผู้ติดเชื้อตั้งแต่วันที่ 10 มกราคมที่ผ่านมาทำให้ทางจังหวัดตั้งเป้าหมายเร่งกลับมาฟื้นฟูเศรษฐกิจในจังหวัดอย่างเร่งด่วนซึ่งก่อนหน้านี้ได้มีการรวบรวมข้อมูลผู้ได้รับผลกระทบจากทุกภาคส่วนเพื่อวางมาตรการในการฟื้นฟูทั้งการให้ผู้ประกอบการรายเล็กเข้าถึงหน่วยงานที่มีการปล่อยสินเชื่อและมาตรการในการลดหย่อนหลักการในการพิจารณาเพื่อให้เม็ดเงินได้กระจายเข้าสู่ระบบค่ะ
ส่วนทางด้านตัวแทนของภาคเอกชนนะคะได้มีการนำเสนอในส่วนของโครงการโคราชรุ่งเรืองคนทั้งเมืองอุดหนุนกันเริ่มจากให้ประชาชนในจังหวัดทั้งหมด 32 อำเภอจำนวนกว่า 2,600,000 กว่าคนนะคะได้ใช้จ่ายเงินเพื่อให้มีการหมุนเวียนภายในจังหวัดโดยเน้นไปที่การใช้จ่ายกับร้านในชุมชนนอกจากนี้ก็ยังได้มีการนำตัวเลข 32 มาเป็นจุดขายค่ะแล้วก็ให้ผู้ประกอบการนักธุรกิจเกษตรกรศิลปินนะคะแล้วก็ทุกองค์กรได้หาแนวความคิดที่จะให้เข้ากับคอนเซปต์เพื่อเป็นจุดขายรวมไปถึงสร้างความภาคภูมิใจในการซื้อสินค้าของชุมชนอย่างเช่นการโพสต์ใน Facebook นะคะติดแฮชแท็กต่างๆก็เป็นการประชาสัมพันธ์แล้วก็ร่วมกันรณรงค์การซื้อสินค้าในชุมชนทั้งนี้ทางจังหวัดนครราชสีมาจะได้มีการเชิญหน่วยงานต่างๆเพื่อหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาอีกครั้งหนึ่งนะคะในวันจันทร์ที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 ค่ะ